ต่อภาษีรถยนต์ได้ง่ายๆกับ หก สถานที่ดังนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่ง ต่อภาษีรถยนต์ทางออนไลน์ค่ะ การต่อภาษีรถยนต์ทางออนไลน์ถือเป็นช่องทางที่สะดวกสบายแล้วก็ง่ายสุดๆเลยนะคะ ส่วนขั้นตอนเนี่ยก็ง่ายเช่นกัน กดคลิกที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์มีขั้นตอนอธิบายไว้หมดเลยค่ะ ข้อที่สองค่ะ ต่อภาษีรถยนต์ที่สำนักงานขนส่งทั่วไป ประเภทรถยนต์ที่สามารถต่อภาษีได้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง รถยนต์นั่งส่วนบุคคลไม่เกินเจ็ดคน รยหนึ่ง สอง รถยนต์นั่งส่วนบุคคลเกินเจ็ดคน รยสอง สาม รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคล รยสาม สี่ รถจักรยานยนต์ รยสิบสอง ห้า รถแทรกเตอร์ รยสิบสาม หก รถบดถนน รยสิบสี่ และ เจ็ด รถพ่วง รยสิบหก หลักฐานที่ต้องใช้ต่อภาษีรถยนต์ได้แก่ หนึ่ง ใบคู่มือจดทะเบียนรถถ้ามี และ สอง หลักฐานการเอาประกันภัยตามพรบค่ะ นอกจากนี้จะต้องมีหลักฐานของใบรับรองการตรวจสภาพรถนะคะ ในรถยนต์ที่มีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือรถยนต์ส่วนบุคคลที่นั่งได้มากกว่า เจ็ด คนค่ะ สอง คือรถยนต์ส่วนบุคคลที่นั่งได้น้อยกว่า เจ็ด คนนะคะ แล้วก็รถบรรทุกส่วนบุคคล แต่ทั้งหมดนี้จะต้องมีการจดทะเบียนมาแล้วมากกว่า เจ็ด ปีค่ะ รวมถึงรถจักรยานยนต์ที่มีการจดทะเบียนมามากกว่า ห้า ปีค่ะ ข้อที่สาม ต่อภาษีได้ที่ที่ทำการไปรษณีย์ค่ะ โดยประเภทของรถยนต์ที่สามารถต่อภาษีได้ รวมถึงเอกสารที่จำเป็นจะต้องใช้เหมือนกับการต่อที่กรมการขนส่งทางบกเลยค่ะ ข้อที่สี่ ต่อภาษีรถยนต์ที่ห้างสรรพสินค้าหรือโครงการช็อปให้พอแล้วต่อภาษี Shop True for Tax โครงการช็อปให้พอแล้วต่อภาษีนะคะ เป็นหนึ่งในช่องทางที่อำนวยความสะดวกให้กับทุกคนสามารถไปเลือกกินเลือกช็อปที่ห้างสรรพสินค้าแล้วก็ต่อภาษีได้ง่ายๆ โดยสามารถทำได้ทั้งวันเสาร์อาทิตย์ด้วยค่ะ รายละเอียดของการเปิดนะคะ เปิดปิด เวลาเปิดปิดต่างๆ แล้วก็ประเภทรถที่สามารถต่อภาษีได้มีดังนี้ค่ะ ห้างสรรพสินค้า Big C สิบสี่ สาขา เวลาเปิด เก้าโมงถึง ห้าโมงตรงค่ะ สาขาลาดพร้าว รามอินทรา รัชดาภิเษก บางปะกอก ซึ่งจะปิด สี่โมงครึ่ง เพชรเกษม สุขาภิบาล สาม อ่อนนุช แจ้งวัฒนะ สำโรง บางบอน ปิด สี่โมงครึ่งเช่นกันนะคะ สุวินทวงศ์ สมุทรปราการ บางใหญ่ และบางนาค่ะสอง Central Westgate วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีหรือว่า ห้าโมงครึ่งค่ะ สาม Central แจ้งวัฒนะ วันเสาร์อาทิตย์นะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที สี่ Central ศาลายา วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ ห้า Central World วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาจนถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ หก ศูนย์การค้าธัญพาร์คนะคะ วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา เจ็ด ศูนย์การค้า Paradise Park วันเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกา และ แปด ศูนย์บริการร่วมคมนาคม เชิงสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสิน เปิดวันจันทร์จนถึงศุกร์ค่ะ เวลา แปดจุดสามศูนย์ นาฬิกาจนถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบ นาทีค่ะ ประเภทรถที่สามารถต่อได้นะคะ จะมีแค่ สี่ ประเภทด้วยกันก็คือรถนั่งส่วนบุคคลแบบเกิน เจ็ด คน รถนั่งส่วนบุคคลแบบไม่เกิน เจ็ด คน รถบรรทุกส่วนบุคคล และรถจักรยานยนต์ค่ะ ส่วนหลักฐานที่ต้องใช้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง คู่มือจดทะเบียนรถหรือว่าสำเนานะคะ สอง หลักฐานการเอาประกันตามพรบค่ะ แล้วก็ สาม เป็นหลักฐานเกี่ยวกับการตรวจสภาพรถนะคะ ที่ผ่านการตรวจโดยเอกชนทั่วไปหรือว่าตรอนะคะ โดยจะต้องมี condition ว่ารถตู้รถเก๋งรถปิกอัพต่างๆนะคะ ถ้ามีอายุเกิน เจ็ด ปีขึ้นไปต้องตรวจสภาพรถ รวมถึงรถจักรยานยนต์ถ้ามีอายุเกิน ห้า ปีขึ้นไปก็ต้องตรวจสภาพรถค่ะ และ สี่ ถ้ารถของคุณมีการใช้พลังงานด้วยการอัดแก๊สธรรมชาตินะคะจำเป็นจะต้องมีการตรวจสอบนะคะ มีเอกสารการตรวจสอบเกี่ยวกับอุปกรณ์ต่างๆ แล้วก็การควบคุมด้วย รับชำระภาษีทั่วประเทศ ไม่ว่ารถของคุณจะจดทะเบียนไว้ที่จังหวัดใดค่ะ ห้า ค่ะชำระภาษีได้ที่ธนาคารเกษตรและสหกรณ์หรือว่าธกสนั่นเองค่ะ โดยประเภทรถยนต์ที่สามารถชำระภาษีได้ที่นี่นะคะมีดังนี้ค่ะ รถยนต์ส่วนบุคคลที่มีผู้นั่งไม่เกิน เจ็ด คนค่ะ รถยนต์ส่วนบุคคลที่มีผู้นั่งเกิน เจ็ด คนค่ะ รถบรรทุกส่วนบุคคลแล้วก็รถจักรยานยนต์ค่ะ หลักฐานที่ต้องใช้มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง คู่มือการจดทะเบียนรถค่ะ สอง หลักฐานการเอาประกันภัยตามพรบ แล้วก็ สาม เป็นหลักฐานการตรวจสภาพรถนะคะ โดยจะต้องมีเงื่อนไขของรถดังนี้นะคะ ก็คือรถยนต์ส่วนบุคคลที่มีผู้นั่งไม่ต่ำกว่า เจ็ด คน รถยนต์ส่วนบุคคลที่มีผู้นั่งเกิน เจ็ด คน แล้วก็รถบรรทุกส่วนบุคคลที่ทั้งหมดนี้มีอายุการใช้งานเกิน เจ็ด ปีขึ้นไปค่ะ นอกจากนี้รถจักรยานยนต์ที่มีการจดทะเบียนมาแล้วเกิน ห้า ปีขึ้นไป ก็จำเป็นจะต้องมีการตรวจสภาพรถด้วยค่ะ โดยเงื่อนไขการชำระภาษีที่ธนาคารธกสมีดังนี้ค่ะ หนึ่ง ก็คือไม่มีการค้างชำระหรือว่ามีการค้างชำระต่อภาษีมาไม่เกินหนึ่งปีนะคะ แล้วก็สองเนี่ยสามารถชำระล่วงหน้าก่อนภาษีหมดอายุได้เพียงแค่ สาม เดือนเท่านั้น แต่ว่าถ้าคุณมีการค้างชำระมาก่อนหน้านี้ สามารถชำระได้ทันทีค่ะ และช่องทางสุดท้ายค่ะ ต่อภาษีรถยนต์ได้ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสทั่วประเทศค่ะ โดยเวลาเปิดปิดได้แก่เวลา เจ็ดโมงครึ่งจนถึงเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะคะ และรถยนต์ประเภทที่สามารถต่อได้ได้แก่ หนึ่ง รถยนต์ส่วนบุคคลที่มีผู้นั่งไม่เกิน เจ็ด คนค่ะ สอง รถยนต์ส่วนบุคคลที่มีผู้นั่งเกิน เจ็ด คน สาม รถบรรทุกส่วนบุคคล และ สี่ รถจักรยานยนต์ค่ะ เงื่อนไขการชำระที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสมีดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ถ้าเป็นรถยนต์จะต้องมีอายุการใช้งานไม่เกิน เจ็ด ปีค่ะ รถจักรยานยนต์จะต้องไม่เกิน ห้า ปีค่ะ แล้วก็ใบเสร็จนะคะ แล้วก็ป้ายวงกลมเนี่ยกรมการขนส่งทางบกจะส่งให้คุณทางไปรษณีย์นะคะ ภายใน สิบ วัน แล้วก็มีการชำระค่าบริการเคาน์เตอร์เซอร์วิส ยี่สิบ บาท แล้วก็ค่าบริการการจัดส่งป้ายวงกลมนะคะ อยู่ที่ สี่สิบ บาท ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้ารถของคุณมีการค้างชำระเกิน สาม ปี ไม่สามารถชำระที่ช่องทางเคาน์เตอร์เซอร์วิสได้ค่ะ